ซึ่งในขณะเดียวกันนอกเหนือจากในระดับประเทศแล้วกทมเองเขาก็มีการจัดงานนะครับร่วมกับทาง ผู้แทนของทาง ยู เอ็น ด้านความปลอดภัยทางถนนนะครับซึ่งก่อนหน้านี้เมืองไทยติดอันดับอย่างที่บอกนะครับ
ค่ะ
เขาก็เลยมีการจัดโครงการที่ชื่อว่าเด็กเริ่มผู้ใหญ่ร่วม
ค่ะ
เพื่อให้ประชาชนโดยเฉพาะเด็กๆเนี่ยตระหนักถึงเรื่องของเนี้ยนะครับ road safety culture ตั้งแต่ในสกูลเลยคือปลูกฝังจิตสำนึกนะครับในการสร้างระเบียบกฎขันวินัยอย่างเข้มงวดตั้งแต่ในโรงเรียนอย่างจริงจังนะครับก็อยากจะลดสถิติซึ่งก็บอกว่านะตอนนี้กรุงเทพมหานครเป็นจังหวัดแรกของประเทศไทยที่ขับเคลื่อนเรื่องของการลดอุบัติเหตุได้อย่างเป็นรูปธรรมแล้วแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
สถิติอุบัติเหตุของกรุงเทพลดลงอย่างมีนัยสำคัญจากความจริงจังต่างๆในการแก้ปัญหาจุดเสี่ยงแล้วก็จุดอันตรายต่างๆนะครับก็เมื่อวานนี้ขับผ่านไปตรงแถวหน้าศาลรัชดาเมื่อก่อนนี้ก็มีอุบัติเหตุเยอะมาก
อือฮึ ใช่
ก็เขาก็แก้ปัญหาทั้งแสงสว่างทั้งเรื่องของการตีเส้นถนนเรื่องของการที่เวลาขับผ่านแล้วมันจะมีเขาเรียกว่า rumble stripe คือครูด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 เพื่อให้เรารู้สึกว่าแบบเฮ้ยตื่นตัวขึ้นมาวันนึงก็คือ
ค่ะ หรือ
อุปกรณ์ที่ใช้กั้นถนนตรงกลางอ่ะก็ไม่ได้เป็นแค่รั้ว
ค่ะ
แต่เป็นรั้วที่เขาติดนวมด้วย
อา ใช่
เพื่อช่วยรับแรงกระแทกในกรณีที่ถ้าเกิดมันมีแรงเหวี่ยงหรือเกิดอุบัติเหตุกันไปตรงนั้นนะครับกับอีกอันหนึ่งก่อนนั้นเขาบอกว่าวิธีการที่ทำให้ลดอุบัติเหตุได้คือ
ค่ะ
เอาศาลไปตั้งเคยได้ยินปะ
เอาศาลไปตั้ง พี่แต่อันเนี้ยน่ากลัว
ศาลไปตั้งเยอะๆๆๆเอาม้าลายเอาศาลไปวางเรียงไว้ปุ๊บๆๆคนขับรถมาปุ๊บอยู่ตรงนั้นปุ๊บชะลอเลยอ่ะ
เยอะๆ เอาม้าลาย เออ บาง บาง บางที่หนิงเคยเห็นแบบว่า เอาหุ่นที่เป็นรูปคนน่ะ ไปตั้งเป็นตัวใหญ่ ๆ ให้ดูเป็นเหมือนแบบเจ้าที่เจ้าทาง อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเหรอจะใช้วิธีการแบบนี้ฮะ
ใช้วิธีการแบบนี้กันหมดแล้วอะ
กรุณาอย่าทิ้งขยะบริเวณนี้ไม่ได้ไม่ได้ผล
เออ
ถ้าแช่ง
ค่ะ ถ้าแช่งเออ
<laughs> ได้ผล
ได้ผล เออ ก็สุดท้ายใด ๆ นะคะ เรียกว่าเป็นโครงการดีๆ โครงการหนึ่งเลยแหละ ที่จะช่วยเรื่องในเรื่องของการลดอุบัติเหตุ เพราะอุบัติเหตุเกิดขึ้น บางทีนะ คนเรา คนที่ไม่ตั้งใจ แล้วคนที่แบบว่าอยู่ในแนวร่วมด้วย เขาไม่ได้ ไม่ได้มีส่วนร่วมอะ แต่ต้องไปเจอขึ้นกับเขาก็น่าเสียใจกับตรงนั้นด้วยนะคะ
อ่ะหรืออันนึงซึ่งผมว่าเห็นเห็นค่อนข้างชัด
ค่ะ
ในสมัยของผู้ว่าชัชชาติ
ค่ะ
คือไฟถนนสว่าง
ไฟถนนสว่าง อันนี้ยอมรับเลยค่ะ
คือไฟในซอยบ้านพี่อั๋นน่ะ สว่างแบบว่ากลับบ้านสี่ทุ่มพี่ยังออกมาเดินหรือออกมาวิ่งได้เลยอ่ะออกมาวิ่งในซอยได้
ค่ะ ค่ะ
โดยที่เราไม่รู้สึก
ถึงความกลัว เพราะบางทีความมืดมัน
ถึง
มันทำให้เรากลัวนะ
ใช่กลัวกลัวกลัวทั้งสิ่งที่เราจินตนาการไปเองและกลัวทั้งเรื่องของ
ค่ะ โจร
เออคือมันสว่างจนเราแบบหุยสว่างดีจังเลยอ่ะอันนี้ต้องขอชมนะฮะ ในอีกมุมหนึ่งผมก็รู้สึกว่าก็ไม่เห็นยากเลยก็แค่ทำไฟให้สว่างเอง แต่ทำไมที่ผ่านมาไม่ทำอ่ะ
ก็นั่นน่ะสิ
เพราะฉะนั้นยังไงผมก็ให้เครดิตมันไม่ได้เป็นเรื่องยากแต่ผมก็ไม่เข้าใจว่าเราก็เรื่องง่ายแบบนี้ทำไมผู้ว่าคนก่อนๆไม่ทำ
Green Morning Show.